สปาเสร็จเรียบร้อยนะฮะสำหรับตัว Honda HR-V 1.8 EL นะครับพี่ราคาไม่แรงนะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 8,000 บาทตลอดระยะสัญญารถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคัน คันนี้พร้อมใช้เลยนะ แล้วก็หน้าเนี่ยไม่ตกรุ่นเลยนะพี่นะ ราคาไม่แรงนะครับ รถสวยมาก ภายในก็ค่อนข้างที่จะออกแบบได้ลงตัวนะครับ เนื่องจากว่าคันนี้เป็นปี 2017 แต่ว่านะครับในปีนี้เนี่ยในปี 2024 ผมว่าทันสมัยขับไปไม่อายใครแน่นอน ซันลงซันรูปมีมาให้แบบครบๆเลยนะซันรูปนะ มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับกว้างๆนะผมลองนั่งให้ดูแล้วในคลิปยาวนี้นะครับถ้าเกิดพี่สนใจพี่ดูคลิปนี้จบเนี่ยผมพาดูทุกจุดทุกอนูรูขุมขนทุกหัวน็อตต่างๆ ถ้าพี่ดูจบพี่สามารถตัดสินใจจองออนไลน์กับผมได้ทันที สวัสดีพี่ที่สนใจรถมือ 2 ทุกคนทุกท่านนะฮะวันนี้อยู่ผมปานเพชรยนต์อีกเช่นเคย วันนี้ผมนำตัวนะครับตัว HRV นะ Honda HR-V ปี 2017 นะครับมาให้พี่ได้รับชมคันนี้ถูกที่สุดในร้านแล้วนะครับราคา 400,000 กว่าบาทเนี่ยได้อะไรมาบ้างนะครับผมขอบอกเลยคันนี้ได้เทคโนโลยีมาเต็มระบบนะและได้เป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้ดูแลรักษาง่าย ค่อนข้างสวยครับคันนี้ไฟหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์ไม่มีแตกไม่มีร้าวแล้วก็ไม่มีไอน้ำแล้วก็ที่สำคัญได้ไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้แล้วนะครับมาดูรอบคันกันก่อนนะถ้าเกิดว่าพี่คนไหนที่กำลังมองหารถยนต์มือสองไว้ใช้งานสักคันนะครับผมแนะนำที่เพชรยนต์นะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะฮะเพราะว่าที่เพชรยนต์มีรถให้เลือกมากกว่า 400 คันนะครับมีทั้งรถตู้หน้าสั้นหน้ายาว รถกระบะรถ PPV รถเก๋งเล็กเก๋งใหญ่เก๋งไซส์ S M L เก๋งพรีเมียมนะครับรวมถึงนะ เก๋งรวมถึงพวกรถครอบครัวที่เป็นขนาดเล็กอะครับมีเยอะเลย ถ้าเกิดว่าพี่คนไหนสนใจอยากได้รถไว้ใช้สักคัน ผมแนะนำให้มาที่เพชรยนต์นะครับเพชรยนต์ตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก1นะครับ ติดอยู่กับตรงแยกมินบุรีครับติดแยกมินบุรีมี ก่อนถึงเพชรยนต์จะมีโรงพยาบาลเสรีรักษ์อยู่ประมาณ 50-100 เมตรนะพี่นะไม่ไกลนะครับถ้าเกิดว่าพี่คนไหนสนใจที่จะเข้ามาดูรถรบกวนโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่างก่อนนะครับ 0825713369 add ไลน์ได้นะ PARNPI 1992 นะครับเดี๋ยวผมจะอยู่รอต้อนรับนะถ้าเกิดพี่ไม่ได้โทรหาผมเนี่ยพี่อาจจะไม่แน่ใจว่าพี่อาจจะได้คุยกับใครที่ไหนก็ไม่รู้เนาะที่อาจจะไม่ได้รู้เรื่องรถอย่างจริงจังนะครับอย่างตัวผมเนี่ย ค่อนข้างที่จะรู้เรื่องรถพอสมควรเนื่องจากว่าผมเคยเป็นเซลล์ป้ายแดงมาก่อน ถึงจะไม่ได้เป็นเซลล์ป้ายแดง Honda แต่ผมก็อยู่ทั้ง Isuzu และ Toyota มานะพี่ก่อนที่จะมาอยู่เพชรยนต์นะครับก่อนที่จะเอาความรู้มาใช้ในเพชรยนต์เนี่ยก็เคยอยู่ Isuzu กับ Toyota เป็นตัวแทน test รถนะฮะทั้งหมดนะ500 คนคัดสรรจากทั่วประเทศนะครับเพื่อไปเป็นตัวแทน test รถแล้วมาบอกต่อพี่ๆน้องๆในองค์กรให้บอกคุยกับลูกค้าไปใน ทิศทางเดียวกันนะครับถ้าเกิดพี่สนใจโทรมาได้เลยนะครับคันนี้นะครับเป็นตัว 1.8 EL นะครับเป็น Honda HR-V 1.8 EL ปี 2017 นะฮะเลขไมล์อยู่แสนนิดๆนะพี่นะแสนนิดๆนะฮะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดใกล้ๆเหลี่ยมสันโคมฝากระโปรงค่อนข้างที่จะสวยนะครับไม่มีรอยเลยนะฮะเลขไมล์คันนี้120,000นะ469,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 8,000 นะพี่นะรถสวยน่าใช้ฝากระโปรงไม่มีช้ำนะฮะไม่มีร่องรอยไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับไฟหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับมีไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันไฟ daytime อยู่ในโคมเดียวกันไม่แตกไม่ร้าวนะครับไม่มีไอ้น้ำเลยนะฮะแล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้าให้มาแล้วนะฮะไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอ้น้ำที่สำคัญคันนี้นะครับรถสวยสีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่ายนะแก้มข้างแนบชิดสนิทล้อแม็ก two-tone ปัดเงาสวยๆแบบนี้นะครับซุ้มล้อนะครับอันนี้คือรถมันเพิ่งเข้ามานะครับแล้วก็ทำชงเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละน่าจะได้มาเป็นอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับแต่ว่ามาจอดตรงโรงจอดรถเข้าใหม่คือโรง3นะครับตอนนี้ผมอยู่โรง3นะผมมาถ่ายคลิปให้พี่ๆดูตอนนี้ก็อยู่โรง3ที่สำคัญคันนี้ได้ซันรูฟมาด้วยนะฮะซันรูฟมานี่เห็นไหมนะครับดูภายในนิดนึง พวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction นะครับแล้วก็มี cruise control มาให้หน้าจอมีมาให้สามารถ touch screen ได้ด้วยเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้นะครับ push start มีมานะครับคันนี้แล้วก็แอร์ดิจิตอลออโต้เกียร์ออโต้นะครับเบาะหนังเต่งๆตึงๆคู่หน้าแบบนี้นะครับมาดูด้านหลังนิดนึงนะสวยนะคันนี้ผมว่าสวยเลยนะครับเป็นแนว SUV นะสวยๆนะครับเนี่ยผมว่าผู้หญิงอะชอบอย่างหนึ่งผู้ชายอะไม่อาจจะผู้ชายเห็นรูปลักษณ์ภายนอกก็อาจจะชอบแต่ว่าผู้หญิงจะชอบกว่าผู้ชายอย่างเช่นนะผู้หญิงเขาจะเล็งเห็นในเรื่องของพื้นที่ใช้สอยนะครับความกว้างนะฮะมันจะมีในเรื่องพวกนี้พื้นที่ ใช้สอยกับความกว้างครับตัวนี้มันจะกว้างกว่าในรุ่นที่เป็นคู่แข่งในตลาดนะครับเยอะเลยนะตัวถ้า HRV เนี่ยเปรียบเทียบกับตัว CHR นะครับ CHR จะแคบกว่านิดนึงละกันเนาะต้องบอกอย่างนี้นะครับแต่ว่าในเรื่องรูปลักษณ์ก็แล้วแต่คนชอบแต่ว่าผมมองว่าคันนี้น่าใช้เพราะว่าพื้นที่ใช้สอยภายในค่อนข้างที่จะใหญ่และผู้หญิงเขาชอบนะถ้าเกิดใครที่เป็นพ่อบ้านนะผมแนะนำเอาไปให้แม่บ้านดูเนี่ยแม่บ้านเลือกเลยคันนี้แน่นอนนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าแนวเท่แนวสปอร์ตหน่อยก็จะเป็น CHR ไปนะครับถ้าเกิดว่าสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับเบอร์ด้านล่าง 082 571 3369 นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญนะคันนี้เป็น Honda CRV HRV ขออภัยนะ HRV 1.8 EL นะพี่นะตัวนี้เป็นตัวรองท็อปตัวท็อปสุดจะเป็น RS ป้ายแดงขายอยู่ประมาณ1,50,000 159,000ครับแต่เพชรยนต์ขายอยู่ 469,000 บาทนะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 8,000 บาทนะตลอดสัญญา 7 ปีนะพี่นะฟรีดาวน์ได้นะปี 17 มาดูภายในกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมไปเล่นพวกเทคโนโลยีให้ดูนะครับถ้าเกิดพี่สนใจเข้ามาดูได้นะครับ เปิดเข้ามา ปุ่มปรับรถกระจกจะอยู่ด้านข้างเบาะไฟฟ้าด้านผู้ขับมาแล้วนะครับแล้วก็พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับปุ่ม multifunction ตัวนี้ได้ cruise control มาด้วยตกแต่งหน้าปัดเรือนไมล์ออกเป็นแบบสีม่วงสีชมพูแบบนี้นะครับรถค่อนข้างที่จะสวยนะกว้างๆนี่เห็นไหมด้านหลังก็กว้างๆเดี๋ยวพามานั่งด้านหลังด้วยขออนุญาตนะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้พี่ๆได้รับชมกัน นะฮะ อ่ะ นี่ สตาร์ทเครื่องยนต์เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ คันนี้เลขไมล์120,000ก็อีก 5,000 โลนะครับ ถือว่าใช้งานน้อยมากๆ หน้าปัดเรืองไมล์ก็ค่อนข้างที่จะตกแต่งสวยนะครับ มันจะฟุ้งนิดหนึ่งนะพี่นะพอดีแสงมันเยอะอ่ะเดี๋ยวผมมือบังให้นะนี่นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ตัวเลขเนี่ยเป็นสีขาวสว่างเป็นสีขาวเนาะแล้วก็มีแซมด้วยสีฟ้านิดนึงนะครับ ขอบด้านบนก็จะเป็นสีชมพูนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นขอบสีขาวทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ขอบด้านนอกนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังแบบนี้นะครับ ไม่ช้ำนะครับปุ่ม multifunction นะครับ แล้วก็ cruise control มีมาให้แต่ไม่ได้เป็น adaptive นะฮะรับสายวางสายในพวงมาลัยได้ด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มต่างๆจะอยู่ด้านนี้ก็มีนะครับนี่สังเกตดูนะครับ พอดีกล้องไปไม่ถึง ที่สำคัญคันนี้ผมชอบอย่างหนึ่งมันมี paddle shift พี่ที่ชอบความเร็วอะนะฮะชอบความเร็วแล้วแบบว่าเกียร์บางทีเกียร์ออโต้มันไม่ทันใจ มันเป็น manual mode อีกอย่างหนึ่งพี่มันสามารถเปลี่ยนเกียร์ด้วยแค่ปลายนิ้ว อย่างเช่นกับปรับเปลี่ยนเป็น manual mode นะ paddle shift เนี่ยตัวนี้นะครับ ถ้าสนใจก็แวะกันเข้ามาดูได้นะครับ แล้วก็หน้าจอนะฮะตัวนี้สามารถสัมผัสได้นะครับ กดสัมผัสแล้วก็กดโหมดต่างๆได้เลยนะครับ นี่มี media นะครับ เลือก AM FM USB iPod นะฮะ AUX Bluetooth มีหมดเลยนะครับ แล้วก็ Air เป็น Air ดิจิตอลออโต้มาแล้ว แต่ว่าไม่ได้แยกอุณหภูมินะ มันยังรวมอุณหภูมิอยู่นะครับ เป็นดิจิตอลมานะครับ กดพวกโหมดต่างๆได้หมดเลยนะครับ นี่ นะ AC กดออโต้จบอย่างนี้ได้เหมือนกันนะ ขออภัยนะ พอดี ผมบังให้ก่อนบังแดดให้นะฮะนี่เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ CVT มาแล้วนะ รถสวยมากนะเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้ามาพร้อมกับเบรกโฮออโต้นะฮะเบรกโฮก็คือการติดไฟแดงแล้วก็เราไม่ต้องไปเหยียบเบรกไม่ต้องไปเหยียบอะไรนะครับใช้งานง่ายนะครับขออนุญาตบังแดดให้พี่ๆก่อนนี่สวยๆนะครับคอนโซลด้านหน้านะครับด้านบนเป็นพลาสติกสีดำนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสวยช่องแอร์ตรงนี้นะครับ ตกแต่งได้สวยมากเลยนะเป็นยาวๆแบบนี้เดี๋ยวบังแดดให้ นะฮะเป็นยาวๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ค่อนข้างสวยนะแล้วก็เบาะหนังติ่งๆตึงๆภายในเป็นโทนสีดำเดี๋ยวผมจะเล่นซันรูฟให้ดูนะ เดี๋ยวซันรูฟฝ้าเพดานสะอาดด้านเดี๋ยวก่อนไปเล่นซันรูฟนี่ดูนี่ก่อน นะฮะนี่กระจกมองข้าง กระจกมองกระจกสองหน้าครับ บน ม่านบังแดดก็มีมาให้นะครับ เดี๋ยวเปิดซันรูฟก่อน นะฮะเดี๋ยวเปิดก่อนนี่ เปิดง่ายๆแบบนี้แค่กดแค่ครั้งเดียวนี่นิ้วผมออกมาแล้วนะกดก็จะเปิดขึ้นแบบนี้เลยนะฮะเปิดจะสุดเลยนะ ที่สำคัญหลังคาเนี่ย มันกว้างมากนะฮะคือสลูปมันใหญ่มากนะครับปกติแล้วแบรนด์อื่นเนี่ยมีแค่นี้นะเนี่ยมีแค่ตรงเนี้ยจากเนี้ยถึงเนี้ยแค่ตรงนี้แต่ Honda ไปถึงนู่นนะครับ แล้วก็เปิดตัวกระจก นี่นะครับกดทีเดียวเหมือนกันนะก็จะเปิดขึ้นแบบนี้เลยนะครับสามารถส่องออกไปเห็นด้านนอกได้นะฮะนี่ นะครับ สวยๆนะพี่นะ มีมาให้แล้วรถปี 2017 ผ่อนเพียง 8,000 นี่คือเรทผ่อน 8,000 นะพี่นะแล้วได้ เทคโนโลยีมาจัดเต็มขนาดนี้นะครับผมว่าไม่เบานะไม่เบาเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจสามารถโทรหาผมได้ที่ 0825713369 เดี๋ยวผมไปนั่งด้านหลังให้ดูนะครับผมเนี่ยสูง 178 มาดูกันว่าหัวเข่าจะชนไหมเพราะว่าจริงๆรถแนวนี้มันจะเป็นรถสไตล์ SUV นะฮะ แต่ว่าดูหัวเข่าก่อนนะครับหัวเข่าไม่ชนนะครับหัวเข่าไม่ชนและที่สำคัญวิสัยทัศน์สะอาดสะอ้านวิสัยทัศน์แบบดีมาก มองเข้าไปด้านหน้าครับค่อนข้างที่จะหรูหรานะฮะเป็นรถปี 17 แต่ค่อนข้างที่จะหรูหรานะครับถ้าเกิดว่าใครหาไว้ใช้งานสักคันผ่อนประมาณ 8,000 บาทเนี่ยพี่ คันนี้ผมแนะนำเลยนะคันนี้แนะนำเลยนะครับสวยๆเสา A เป็นสีเบลดแบบนี้นะครับทั้งคู่เลยนะฮะเสา A นะฮะมันทำให้การเสา A เสา B ด้วยนะมันทำให้วิสัยทัศน์ที่มองที่อยู่ภายในหมายถึงว่าเรามองแล้วไม่อึดอัดสายตามองแล้วสบายตานะครับแล้วก็คอนโซลตรงกลางค่อนข้างสวยด้านบนฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านนะฮะมันไม่ค่อยมีสักหลาดสักเท่าไหร่แต่ว่ามันจะมีในเรื่องของกระจกซะเยอะกว่าประมาณ 70% เลยที่เหลือเนี่ยที่เป็นฝ้าเพดานแบบเนี้ยนะครับมันก็จะประมาณ 30% เท่านั้นเองนะครับด้านหลังก็กว้างๆแบบนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่าพี่คนไหนสนใจเนี่ยพี่สามารถโทรหาผมได้ที่เบอร์ด้านล่างนะฮะที่สำคัญนะคันนี้ Honda HR-V นะครับราคาสด 469,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 8,000 กว่าบาทตลอดระยะสัญญาพี่ 8,007 ปีนะฮะสนใจโทรมาที่เบอร์ด้านล่าง 0825713369 แอดไลน์ได้ PARNPI 1992 เดี๋ยวเราไปฟังเสียง เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องยนต์กันนะครับก็เดี๋ยวไปดูความสะอาดสะอ้านนะฮะไปกันเลยดีกว่านะครับพอตอนนี้เราก็เปิดมาดูที่ห้องเครื่องยนต์กันนะครับเรามาดูเรื่องของความสะอาดสะอ้านก่อนนะฮะคันนี้นะครับบอกก่อนเติมน้ำมันนะฮะคือ 91 95 E20 ได้หมดเลยนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะเครื่องยนต์ 1.8 นะครับเป็นของ Honda นะค่อนข้างที่จะทนเหมือนกันนะครับ แล้วก็ภายในห้องเครื่องเนี่ยสะอาดสะอ้านไม่มีฝุ่นเลยนะตอนนี้คือเราชงเสร็จเรียบร้อยรอยน้ำมันเครื่องรั่วไหลก็ไม่มีมาซีลต่างๆก็ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับผมแล้วก็หัวน็อตต่างๆอยู่ในจุดปกติไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับแม้แต่นิดเดียวนะฮะทุกจุดเลยในหัวเครื่องนะครับในตัวเครื่องนะแล้วก็น้ำมันเครื่องนะถ้าเกิดว่าพี่ซื้อกับผมเนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ทันทีนะครับออกก่อนออกรถไปเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับเคมีภัณฑ์ต่างๆอยู่ในระดับปกตินะครับผมแล้วก็นี่ นะฮะ แบตเตอรี่นะครับถ้าเกิน 80% เนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้อันนี้ยัง อันนี้น่าจะยังใช้งานได้อยู่นะครับได้อยู่นี่ นะตัวนี้แบตเตอรี่ยังใช้งานได้อยู่นะที่สำคัญนะครับหัวนงหัวน็อตจริงๆอ่ะต้องดูให้ดีเลยนะพี่นะเดี๋ยวพาดูก่อนแล้วกันนะครับว่าคันนี้นะครับไม่เคยถอดมานะครับไม่เคยมีร่องรอยของการถูกขันไขขยับทั้งด้านในและด้านนอกแบบนี้นะครับขอบต่างๆของตัวฝากระโปรงหน้ารถนะฮะก็ไม่มีรอยบิดเบี้ยวนะครับไม่มีรอยทุบรอยตีมาให้มันเป็นรูปลักษณ์ทรงเดิมนะครับบล็อกเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะซีลซิลิโคนอยู่ครบนะครับด้านในด้านนอกเลยนะสวยๆแบบนี้นะครับผมหัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับแม้แต่นิดเดียวนะครับจุดเชื่อมต่อไฟระหว่างโครงสร้างตัวรถนะครับก็ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับเหมือนกันนะที่สำคัญไฟหน้าเนี่ยคันนี้นะไฟแท้ไฟเดิมนะครับต้องเป็นของโคอิโตะเท่านั้นนะฮะเป็นของโคอิโตะอยู่โลโก้อยู่นี้นะครับคือจริงๆรถส่วนใหญ่แล้วครับไม่ว่าจะเป็น Toyota Honda หรือ Isuzu นะครับ Isuzu บางรุ่นนะแต่รุ่นใหม่ๆไม่แน่ใจว่าใช้ไฟอะไรแต่ว่าHonda Toyota นะครับแล้ว Isuzu ปี 20 ลงมาครับที่ผมเช็คดูนะมันจะเป็นของไทยโคอิโตะทั้งหมดเลยนะไฟแท้ไฟเดิมนะต้องเป็นของไทยโคอิโตะจุดต่างๆบล็อกต่างๆไม่มีร่องรอยของการโดนงัดออกนะครับหัวน็อตต่างๆอยู่ครบนะครับคานบนหม้อน้ำไม่มีบิดเบี้ยวแบบนี้นะครับเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะไฟแท้ไฟเดิมนะครับคันนี้คุยโตะนะครับคุยโตะนะไทยคุยโตะถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคันนี้เดิมทั้งคันนะครับเดิมทั้งคันอาจจะมีเก็บงานสีนิดหน่อยนะฮะถ้าเกิดว่าพี่สนใจเนี่ยในราคา 469,000 บาทนะครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 8,000 บาทพี่สนใจพี่โทรหาผมได้ก่อนเข้ามาโทรหาผมก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวพี่จะพลาดคุยกับผมนะสวยๆแบบนี้นะครับนี่ มาดูขอบประตูนิดหนึ่งนะครับกระดูกงูนะฮะผมขออนุญาตไม่แกะให้พี่ดูนะครับเพราะว่าถ้าแกะไปแล้วเนี่ย มันจะมีในเรื่องของกลิ่นอากาศเสียงเล็ดลอดเข้าไปได้แต่สิ่งแรกนะครับที่จะให้ดูนะพี่ผมจะให้พี่ดูหัวน็อตตรงประตูก่อนถ้าไม่มีร่องรอยขันไขขยับก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ข้ามไปได้เลยนะแต่ถ้ามีร่องรอยของการถูกขันไขขยับมาแม้แต่นิดเดียวนะครับให้พี่ได้ตีไว้2กรณี1ถอดฝาถอดประตูไปซ่อมกับ2โดนชนถึงโครงสร้างพอมันมีร่องรอยของการขันพี่ค่อยมาถอดตรงนี้แต่เบื้องต้นคันนี้ไม่มีนะครับไม่มี นะฮะแล้วก็ตรงขอบประตูไม่มีบิดเบี้ยวนะครับไม่มีรอยทุบตีมาให้มันตรงแบบนี้นะครับบล็อกเดิมโรงงานแท้เดิมโรงงานเลยนะครับจุดแจ้งเตือนลมยางต่างๆอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็นี่หัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับยิ่งที่เป็น Honda แบบนี้นะฮะหัวน็อตเนี่ยจะเป็นบล็อกของมันเองเลยนะครับมาดูด้านหลังด้วยยังไม่เปิดฝาท้ายให้ดูนะพี่เดี๋ยวรอรับชมนะครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะครับแล้วก็สครับเพจ HRV มีมาให้แบบนี้เลยบิดเบี้ยวมีไหมไม่มีนะถ้าเกิดว่าใครสนใจในราคาที่ย่อมเยา 469,000 บาทถือว่าน่าใช้นะครับด้านหลังก็กว้างแบบนี้ครับเก็บสัมภาระได้เยอะครับแล้วก็มีถาดท้ายของตัว HRV มาให้แล้วนะฮะเดี๋ยวดูก่อนนี่ถาดท้าย นะครับสวยๆเลยอีกหนึ่งคันที่อยากจะนำเสนอ นะครับนี่ช่องเก็บของต่างๆนะแล้วก็ยางอะไหล่อยู่ด้านล่างนะครับค่อนข้างที่จะยกยากพอสมควรก็เลยเดี๋ยวข้ามไปก่อนนะฮะถ้าเกิดว่าใครสนใจนี่หัวน็อตตรงเชื่อมต่อระหว่างฝาท้ายนะครับกับตัวโครงสร้างตัวรถ ไม่มีร่องรอย ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับอันนี้ก็เป็นแค่คราบล้างสีล้างไม่สะอาดเพราะจริงๆแล้วเราล้างเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราก่อนส่งมอบเนี่ยเราเอาไปทำความสะอาดอีกนะครับจุดเชื่อมต่อต่างๆนะฮะนี่ นะครับ จุดเชื่อมต่อต่างๆของตัวรถ Honda ค่อนข้างที่จะในระบบเรื่องความปลอดภัยตรงนี้ครับที่เขาทำมาแบบเนี้ยเนี่ย เขาทำมาเพื่อเวลาโดนชนมันจะแตกออกจากกันมันจะไม่บุบถึงโครงสร้างนะครับแล้วเวลาโดนชนมันแตกออกจากกันเสร็จถ้าเกิดว่าเราจะทำให้มันเป็นรูปลักษณ์เดิมเนี่ยมันจะต้องเชื่อมเหล็กเข้าไปใช่ไหมเชื่อมรูเชื่อมเชื่อมเข้าไปแล้วคราวนี้พอเชื่อมเสร็จมันจะเป็นสนิมนะครับถ้าโดนชนมาขึ้นสนิมแน่นอนนะพี่ต่อให้ทำดีแค่ไหนก็ขึ้นนะครับนี่สีไม่เนียนแน่นะฮะถ้าเกิดว่าสนใจคันนี้สามารถโทรมาได้นะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังให้มาถึง2จุดไฟทับทิมอีก2จุดนะครับค่อนข้างที่จะสวยหรูเอาการนะฮะมาดูฝั่งนี้ นะผมเชื่อว่าถ้าพี่ได้คันนี้ไปขับเนี่ยพี่ไม่อายเพื่อนแน่นอน นะพี่ไม่อายเพื่อนแน่นะครับถึงจะเพื่อนจะขับรถปีใหม่ๆกว่าแต่ HRV ไม่ค่อยตกรุ่นนะครับไม่ค่อยตกรุ่นนะฮะพอได้ไปขับเนี่ยไม่มีทางอายเพื่อนแน่นอนจริงๆ ผมมาใช้รุ่นเก่าอยู่รถเก่าแต่ว่าในเรื่องของการใช้งานนะครับก็ยังใช้ดีนะแล้วก็เป็นรุ่นแบบรุ่นนี้มันราคามันไม่ตกนะฮะมันไม่ตกมากนะครับนี่สวยๆนะฮะถ้าเกิดว่าใครสนใจคันนี้นะครับก็เป็นตัวToyota HR-V 1.8 EL นะครับมีสรุปมาให้นะแล้วก็มีพวก cruise control มาให้แอร์ก็เป็นแอร์ดิจิตอลออโต้ปรับง่ายใช้งานง่ายนะครับภายในก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับถ้าผมเชื่อว่าพี่ดูคลิปนี้จบเนี่ยพี่นะตัดสินใจจองออนไลน์กับผมได้ทันทีเลยนะเพราะผมพาพี่ดูแบบทุกซอกทุกมุมนะครับทุกหัวน็อตทุกจุดเลยนะจุดที่ รถมือสองจะดูผมก็พาพี่ดูแล้วนะครับผมเชื่อว่าถ้าเกิดพี่ดูจบพี่สามารถตัดสินใจจองออนไลน์กับผมได้ทันทีแต่ก่อนอื่นนะครับถ้าเกิดพี่จะเข้ามาดูรถนะฮะก็รบกวนโทรมาก่อนนะไม่งั้นพี่จะพลาดคุยกับผมนะครับโทรมาที่ 082 571 3369 add ไลน์ได้ PARNPI 1992 นะครับก็นะฮะคันนี้นะครับ Honda HR-V 1.8 EL ปี 2017 นะราคาสด 469,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 8,000 บาท ตลอดระยะสัญญาสนใจโทรมาที่เบอร์ด้านล่างสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัว จบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้แล้วกันแต่ก่อนจากกันไปนะครับรบกวนพี่กดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยเพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมรถชงเสร็จจากผมนะรถสวยๆเลยเดี๋ยวผมอัปเกรดให้นะรถเกรด A นะครับซื้อรถมือ2ซื้อที่ไหนก็ได้นะแต่ถ้าซื้อที่เพชรยนต์พี่ได้ความสบายใจนะครับติดต่อมาเบอร์ด้านล่างสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ